สวัสดีค่ะ มาอีกรอบตอนเย็นๆนะคะเพื่อนจ๋ามาแบบฉุกเฉินด่วนๆนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะมา สรุปหวยลาวเนาะ ลาว4ลาวนะคะลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ ก่อนไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนนะคะเพื่อนจ๋าทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆ โอเค ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจก็ให้เด่นรวมนะคะเด่นรวมเหมือนเดิมเนาะของวันที่ 30 ก็คือ 4 5 6 นะคะวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆตัวนี้สำหรับใช้วิ่งรูดได้เลยนะคะใครๆที่ต้องการวิ่งเนาะ โอเคลาวสตาร์พี่ใจให้1กับ8นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันผลที่ออกก็คือ7 9 9 1 2มาในตัวเด่นนะคะเพื่อนๆมาในตัวเด่น พี่ใจหยิบมาบางตัวพี่ใจก็เลยไม่ได้หยิบมาทั้งหมดให้นะคะจริงๆมันมี1 2นะก็ถ้าใครรูดเนาะก็จะได้ตัวเด่นไปนะคะก็เท่ากับ เด่น1นะคะเข้านะคะ ส่วนลาว VIP นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่1กับ6นะคะ1กับ6แล้วก็6กับ9เป็นตัวเดียวกันพี่ใจก็วางเนาะพี่ใจวางให้เห็นไหม ผลที่ออกก็คือ4 5 4เพื่อนๆพี่ใจบอกแล้วว่าเด่นรวมเห็นไหมคะมาอีกแล้ว4 5 5 4มาคู่กันเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครมาจับมารูดมาวิ่งนี่นะคะ ได้หมดเลยนะตัวนี้ได้หมดเลยนะ เด้งบนเด้งล่างเลยถ้าใครวิ่ง4นะ9นะคะเพื่อนๆพี่ใจวาง9นะคะเท่ากับตัวนี้เป็น94เนาะก็เข้าในตัว94นะคะเพื่อนๆถ้าใครหยิบ9ไปเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ ลาวสามัคคี VIP นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่4กับ6เนาะ6ก็ไปอยู่ที่ตัววิ่งอีกแล้วนะคะเพื่อนพี่ใจบอกว่าเด่นเหมือนกันนะอยู่หลักร้อยนะคะหลักร้อยแล้วก็มา2ตัวล่างก็คือ6ถ้าใครจับ6มาวิ่งมารูดนะคะเพื่อนๆก็จะได้ตัวกลับเนาะตัวนี้เนาะ5665นะคะเพื่อนๆส่วน6วิ่งส่วนจับ6มาวิ่งอันตัวนี้พี่ใจก็ติ๊กไว้ให้นะคะพี่ใจเจาะให้เมื่อวานนี้4กับ6เนาะตัวเด่นสุดพี่ใจบอกนะคะเพื่อนก็มานะจ้าเพื่อนๆจ๋าก็ถือว่า ได้อยู่นะ เพราะว่าพี่ใจบอกว่าถ้าใครได้รอบนึงแล้วก็หยุดไม่สมควรต่อไปอีกเพราะว่ามันจะขาดทุนเนาะ นะคะเพื่อนๆสำหรับ9ก็เห็นไหมถ้า9นะคะ9ถ้าใครหยิบ9มาก็จะได้99เบิ้ลอีกนะรอบนี้เนาะจะได้99เบิ้ลนะคะเพื่อน6กับ9มาด้วยกันเลยเห็นไหม6กับ9มาด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่5กับ7ผลที่ออกก็คือ987 7มานะเพื่อนๆ7ก็มาอีกแล้วนะคะแต่ว่าตัวเจาะพี่ใจไม่มีเนาะแต่จะมีตัวเด่น7นะคะเพื่อน6มาอีกแล้วนะคะ6ในเด่นรวมก็จะมาใน ลาว VIP สตาร์ VIP ด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ใจ ลองดูซิว่ามันมาที่ไหนมั่ง4มาบนล่างของ VIP นะคะในเด่นรวมเนาะ5มาในของสามัคคีนะคะ แล้วก็6มาทุกลาวเลยนะเพื่อนๆมาทุกลาวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่มาได้เลยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น แต่ว่าไม่มีอยู่ในเด่นรวมเนาะเฉพาะสตาร์นะคะลาวสตาร์เนาะ ก็โอเคเราไปต่อกันเลย นะคะเพื่อนๆเราก็ไปต่อของวันที่30กันเลย เดี๋ยวพี่ใจจะมาบอกสูตรวันหลังว่าสูตรเด่นน่ะเผื่อใครจะไปจับแต่พี่ใจก็ลงให้เนาะพี่ใจก็ลงให้ในนี้แล้วนะคะเพื่อน ก็นอกจากว่าเพื่อนๆไปหาเอาตัวเจาะนะคะตัวเจาะที่มันแม่น ทีนี้พี่ใจก็เลยลงหมดนะเพื่อนๆวันนี้นะวันที่31พี่ใจไม่ทันนะคะพี่ใจก็ลงให้แค่3ลาวนะคะลาวสตาร์น่ะพี่ใจไม่ได้ลงให้เพราะว่ามันเลยเวลาไม่ทันนะคะพี่ใจติดธุระ พี่ใจก็เลยมาลงให้ช้านะคะ พี่ใจลงให้ เด่นรวมในวันนี้ก็คือ0 8 9 9 กับ 6นะคะเพื่อนตัวเดียวกันอีกแล้วนะ อันนี้วิ่งรูดทุกรอบพี่ใจลงไว้วิ่งรูดทุกรอบสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะสามารถที่จะเอาไปวิ่งรูดได้เนาะ ลา VIP พี่ใจให้เด่นอยู่ที่2กับ4นะคะวันนี้พี่ใจเจาะที่4ให้เด่นเนาะ แล้วก็เราก็เอาไปจับคู่นะไปจับคู่เด่นรวมทั้งบนนะคะเพื่อนๆ สำหรับ2นะพี่ใจก็วางให้ทั้งหมด เลยนะคะแต่พี่ใจก็ จะหยิบมาเฉพาะให้กับตัวเด่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็เด่นแต่ละรอบพี่ใจก็จะไปจับให้ในเด่นแต่ละรอบให้ด้วยคือต้องจับใส่ทุกอันนะคะ ก็ตัวเจาะเนาะวิ่งรูดนะถ้ารูดก็ตั้งแต่20 21 22 23 24 25 26 27 29นะเพื่อนๆอันนี้พี่ใจไม่ได้เอามาหมดนะพี่ใจเพียงแต่ว่า เจาะมาให้นะคะเพื่อนจ๋า ก็ใช้วิจารณญาณพิจารณานะตัวไหนที่เป็น6พี่ใจก็เลย เขียนเป็น9ไปให้ด้วยนะคะเผื่อว่าใครจะยังไม่เข้าใจเนาะ โอเคอันนี้พี่ใจก็เขียนไว้ก่อนพี่ใจลืมไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็น มีอยู่แล้ว99เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนสามัคคี VIP พี่ใจให้เด่นอยู่ที่2กับ9นะคะ9กับ6อันเดียวกันนะพี่ใจเขียนไว้ตรงนี้เนาะถ้าเผื่อใครชอบ6ก็ เพราะว่ามันมาคู่บางทีมันมาคู่กัน9 6นะคะเพื่อนฝนก็ตกนะได้ยินเสียงไหมคะฝนตกแรงด้วย เดี๋ยวจะรีบไปแล้วฝนมาเอาลาวสตาร์ VIP พี่ใจก็ให้เด่นที่6กับ8เนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน8กับ3ตัวเดียวกัน พี่ใจก็จะจับให้อย่างนี้นะคะเพื่อน ถ้า6 8ก็จะเป็น6 3เนาะนี่พี่ใจเขียนไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนจ๋า6 9ก็6 6เนาะ6 9กับ6 6มีไหมนี่6 6มีนะคะเพื่อนจ๋า ก็ 6 กับ 8เนาะพี่ใจบางเด่นให้นะคะเพื่อนมันก็จะตรงกันกับที่ในเด่นรวมนะครับแต่เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะมันไม่ตรงทุกวันนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมให้กำลังใจนะคะจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้มีโชคมีลาภทุกวันทุกวันสวัสดีค่ะ